มาตัดมาเบิ่งแล้วมันบ่แม่นผักเกลือ
เออ ครับรีวิวมาสวนกับป่าเมืองแต่ว่าเบิ่งฟ้าเด้อพี่น้องเลยความสิโยดละ
มันสิหยุด
ฟ้าสิโยดแล้ว นี่มันแจ่วมีตะไคร้ ผักเกษตรเนาะ
ที่ไหนไม่จอได้ค่าตะไคร้หากี่โมง
บ่เอาหลายดอกปะเอาย่างล่างละหน่อยเพราะมัน
ฮะ อ๋อมาดูอยู่ห้องบอกอยู่หลาย
อังตู้ซื่อๆนะ
เราซื้อได้ออกไปก็ได้
เที่ยวมาเอา
แล้วว่ากินซอสกินเบิร์ดซอสกินเบิร์ด
กาจะ2-3 อาทิตย์2-3 อาทิตย์เอาไปก็ ไม่เคยกิน
ไปบ่ใส่ดูไปไหน
บัวมีแต่ผู้นั้นมาขอผู้นี้มาขอไปเปลี่ยนแนวกินน้ำกระเจ้า พอได้แลกเปลี่ยน
ก็ไปใครอยู่ด้วยเนาะไปกินมันซื้อสิ
พอแลกเปลี่ยนกันกิน
ปลามากแล้วไปกินมันซื้อได้
เมื่อแล้วเอาไปพวกเสียออดได้แนวกินน้ำเพิ่นก็มาให้อยู่
ให้อยู่
ส่วนมากไปขอเงินเพิ่นหรอวะ
เอาไปปั๊บ พูดละ
เก็บผักเกษตรก่อนพี่น้อง
ทิศหาทิศกลับมาสามมาสวนอีกสามเตือนมันจะเก็บเบิดอยู่
เก็บตำบักหุ่ง ฝนก็สิตกแล้วบัดนี้
เอาตัวแบบ บ่ไป เล็กก็บ่ค่อยเฮ็ด
นี่เบิดแนวพี่น้องในสวนถ้ามันดินคือบ้านเฮาเนี่ยโอ้ยหนูทางงามมันนี่มัน ฝนตกจอกแกกจอกแกกมาแหนงก็หึมละดิน
เจ้าเขาถมคือ
เอาดินมาถมน้ำพี่น้องเอ้ย
ปูนอย่างเงี้ยนะ ปูนมาถมซื่อนะว่ามันเป็นลีงามโพด
เบิ่งแต่คานะพุ่นน่ะท่วมหัวงามหลาย ผักคาก็จนได้ตัดทิ่มพี่น้อง มันสูง โอ้กล้วยงวดนี่หลายเขี้ยอีตัวนี้
เออถ้ากระดอกหาเอาตัดเอาปีนึงเนี่ยปีมันขึ้นหรอก
บ่ทันได้สุดปะ
ฮะ
บ่ทันสุด
แม่นบ่
มันก็ได้2 หวีหนึ่ง เอาไปสุดก้อนไปหนึ่งใส่ปลาแล้วก็เสียบไปสั่น
แม่นึงว่าปลาสุริยนต์ถูกฝัก
หนึ่งปลาตำแจ้วขึ้นมือนั่นก็ห้วย เบิดกับหม่องเลย มาเฮ็ดหยังหาแต่แนวกิน3 คนเนาะ <laughs> ฝนตกแล้วพี่น้องบาดนี่เมืองฟ้าแล้ว เบิดเวียกไทยเมืองฟ้าเมืองฝนไปแล้ว
ถ้าเราพักเกษตร ก็ทำงู
เออ ครับรีวิวมาสวนกับป่าเมืองแต่ว่าเบิ่งฟ้าเด้อพี่น้องเลยความสิโยดละ
มันสิหยุด
ฟ้าสิโยดแล้ว นี่มันแจ่วมีตะไคร้ ผักเกษตรเนาะ
ที่เดี๋ยวจอได้ค่าตะไคร้หากี่โมง
บ่เอาหลายดอกปะเอาย่างล่างละหน่อยเพราะเอามัน
ฮะ อ๋อมาดูห้องบ่ดูหลาย
อังตู้ซื่อๆ
เราซื้อได้ออกไปก็ได้
เที่ยวมาเอา
แล้วว่ากินซอสเบิร์ดซอสที่เบิร์ด
กาจะ2-3 อาทิตย์2-3 อาทิตย์เอาไปก็ ไม่เคยกิน
ไปเบิร์ดไปดูไปเลย
บัวมีแต่ผู้นั้นมาขอผู้นี้มาขอไปเปลี่ยนแนวกินน้ำกระเจ้า พอได้แลกเปลี่ยน
โอ้ไปใครอยู่ด้วยเนาะไปกินมันซื้อสิ
พอแลกเปลี่ยนกันกิน
ปลามาแล้วไปกินมันซื้อได้
เมื่อแล้วเอาไปพวกเสียออดได้แนวกินน้ำเพิ่นก็มาให้อยู่
ให้อยู่
ส่วนมากไปขอเงินเพิ่นหรอวะ
เอาไปปั๊บ พูด
เก็บผักเกษตรก่อนพี่น้อง
ยิบหาที่กลับมาสามมาสวนอีกสามเตือนมันเก็บหมดอยู่
เก็บตำบักหุ่ง ฝนก็สิตกแล้วบัดนี้
เราตัวแบบ ไป ไป
นี่เบิดแนวพี่น้องในสวนถ้ามันดินคือบ้านเฮาเนี่ยโอ้ยหนูทางงามมันนี่มัน ฝนตกจอกแกกจอกแกกมาแหนงก็หึมละดิน
อันนี้ดินพระเจ้าเขาถมคือ
เอาดินมาถมน้ำพี่น้องเอ้ย
ดินปูนอย่างเงี้ยนะ ปูนผสมซื่อนะว่าเป็นดิน ดินลีงามปวด
เบิ่งแต่คานะพุ่นน่ะท่วมหัวงามหลาย ผักคาก็จนได้ตัดทิ่มพี่น้อง มันสูง โอ้กล้วยงวดนี่หลายเขี้ยอีตัวนี้
เออก็ดอกหาเอาถ้าเราปีนึงเนี่ยปีนึงขึ้นหรอก
บ่ทันได้สุดปะ
ฮะ
บ่ทันสุด
แม่นบ่
มันก็ได้2 หวีหนึ่ง เอาไปสุดก้อนเป็นหนึ่งใส่ปลาแล้วก็เสียบไปสั่น
แม่นึงก็ว่าปลาตัวนี้มันถูกผัก
หนึ่งปลาตำแจ้วขึ้นมือนั่นก็ห้วย เบิดกับหม่องเลย มาเฮ็ดหยังหาแต่แนวกิน3 คนเนาะ <laughs> ฝนตกแล้วพี่น้องบาดนี่เมืองฟ้าแล้ว เบิดเวียกไทยเมืองฟ้าเมืองฝนไปแล้ว
ถ้าเราพักเกษตร ก็ทำงู